ไปไหน
สวัสดีค่ะ พบกับป้าเจอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่หมู่บ้านโควาเร่ค่ะ หมู่บ้านนี้อยู่ในหุบเขาออสตา อยู่ในมอนอวิกปาร์คค่ะ ป้าเจพาทุกคนมาที่นี่ เพราะว่าจะพาทุกคนไปดูยุ้งฉางแบบดั้งเดิมนะคะ ของทางอิตาลีค่ะ ทางนี้ค่ะทุกคนเราไปดูยุ้งฉางกันนะคะ ลุงฟ้าเดินนำหน้าเราไปแล้วค่ะ นะคะ ส่วนนี้ตรงบริเวณนี้จะเป็นโบสถ์ประจำหมู่บ้านที่นี่นะคะ ช่วงนี้แสงแดดจะลดแล้วค่ะ แสงแดดจะลดลงแล้วค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงเย็นค่ะ บรรยากาศจะครึ้มๆนิดนึงนะคะ เรามาเจอหินตรงนี้ค่ะทุกคน หินที่เป็นแผ่นๆเนี่ย ทางที่นี่เขาจะเอามาทำเป็นหลังคาบ้านด้วยนะคะ เดี๋ยวทุกคนจะเห็นนะคะว่าหลังคาบ้านของทางนี้เขาจะมุงด้วย แผ่นหินแบบนี้แหละ นี่ค่ะ ยุ้งฉางที่ป้าเจพาท่านผู้ชมและเพื่อนๆมาชมกันนะคะ เขาจะสร้างขึ้นด้วยไม้สนนะคะ ตรงนี้ก็คือเอ่อชั้นใต้ดินของเขาค่ะ ชั้นล่างค่ะ นะคะ ทางลงไปซึ่งเขาปิดนะคะ ตรงนี้จะเป็น ยุ้งฉางเก่าแก่ประจำในหมู่บ้านนี้นะคะ แต่ก่อนนี้เขาเอาไว้ เก็บนะคะ เก็บธัญพืช เก็บข้าวนะคะ ตรงนี้ ก็จะทำเป็นเหมือนรูปเห็ดเลยนะคะทุกคน หินกลมๆที่เขาเอามาเอ่อ ขั้นอยู่ระหว่างตัว ตัวยุ้งฉางกับเสา เขาบอกว่ากันที่ไม่ให้หนูขึ้นไปในยุ้งฉางได้ค่ะ คุณจะเห็นได้ว่าเก่าแก่มากเลยใช่ไหมคะ ใต้ถุนพื้นไม้ก็ดู ผุกร่อนไปตามเวลานะคะ ตรงนี้ด้วยบันไดนะคะ บันไดแล้วก็จะเป็นพื้นทางด้านบน ป้าเจก็พยายามเก็บ ภาพมาให้ได้ มากที่สุด ไม่ได้ขึ้นไปดูข้างบนค่ะ เขาไม่ให้ขึ้นนะคะ แล้วก็เห็นไหมคะหลังคาก็มุงด้วย หินที่ป้าเจ เอาให้ทุกคนได้ดูก่อนหน้านี้นะคะ
You know why they make così sotto?
No.
For nu.
ตัวหนู
Mm,
อ่า
perché sopra they put eh,
จะเห็นได้ว่าหลังคายุ้งฉางเขาก็เอาหินที่เมื่อกี้ป้าเจ เอาให้ทุกคนได้ดูอะค่ะ เอามามุงนะคะ แม้แต่หลังคาบ้านที่อยู่ใกล้เคียงเขาก็มุงด้วยหินแผ่นหินเช่นกันค่ะ ทุกคนจะเห็นได้ว่า บรรยากาศเริ่มมืดแล้วนะคะ พระอาทิตย์กำลังลับเหลี่ยมเขา ตรงนี้ป้าเจเลยมายืนอยู่ตรงบันไดค่ะ ถ่ายให้ทุกคนได้เห็นมุมสูงค่ะ นะคะ ดูสวยสง่าดีนะคะทุกคน ลุงฟ้าเห็น ท่อน้ำที่เขาส่งมาจากภูเขาอะนะคะ เข้าไปดื่มเลยค่ะ ป้าเจเลยถามว่าอร่อยไหมนั่นน่ะนะคะ มันก็ตอบมาว่าเย็นค่ะ ดูท่าทางของหนุ่มอิตาเลียนนะคะ
No, sai, อร่อยมาก acqua di montagna questa. Mm,
อืม
piace? Ti ho portato un bel posto.
Piace, sì, classe.
Sei contenta?
Grazie mille. Molto, molto.
Bene.
C'è qualcuno qui, no? Resort, vero?
Che non serviva.
Maybe one night, no?
Sembra che non serviva.
เรากำลังเดินออกไปเอารถค่ะ เพราะว่าตรงนี้เขาไม่ให้ขับรถเข้ามาค่ะ เราก็จอดรถไว้ด้านนอกหมู่บ้านตรงนู้นเลยค่ะ โซนนี้ก็จะเป็น เอ่อ จุดที่เขามีจุดแสดงนะคะ จุดแสดงบอกว่าภูเขาตรงโซนเนี้ยเขาเดินไปทางไหนกันบ้าง ปัก ปักหมุดไว้บอกนะคะ ว่าสูงเท่าไหร่เดินทางโซนนี้จะไปเจออะไรบ้างเนี่ยค่ะ เขาก็จะบอกตามเส้นทางไว้ให้ เราเดินออกมาด้านนอกแล้วค่ะนะคะ จะเห็นมีหมู่บ้านที่เขาปลูกเรียงรายอยู่สองข้างทางนะคะ ตรงนี้จะเป็นรีสอร์ทด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นที่พักให้กับนักท่องเที่ยวมาพักที่นี่นะคะ ใครที่มาเดินป่า ใครที่มาชมบรรยากาศ เขาก็มีที่พักตามสถานที่ตรงนี้ให้ด้วยค่ะ ใครจะชอบอยู่รีสอร์ทหรือใครจะชอบอยู่เป็นอพาร์ตเมนต์เขาก็มีให้เลือกนะคะ ภูเขาด้านหน้า ป้าเจว่าภาพแบบนี้สวยเย็นตาดีนะคะ มองเห็นแสงพระอาทิตย์เลือๆค่ะ ป้าเจฝากกดไลค์ กดติดตาม และแชร์คลิปของป้าเจด้วยนะคะ และขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ช่วยติดตาม เป็นกำลังใจให้กับป้าเจสะใภ้อิตาลีคนนี้เสมอมา แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ